ขอเจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ปีนี้ถือว่าเป็น ปีพิเศษกว่าทุกๆปี คำว่าพิเศษกว่าทุกปีคืออย่างไร ทุกปีเราต้องเดินทางออกไป ทำกิจกรรมต่างๆในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ แต่ว่าปีนี้นี่พิเศษก็คือแม้เราไม่ได้มีโอกาสเดินทางไปทำกิจกรรมต่างๆไปคบค้าสมาคมใน ใกล้ชิดกันปีนี้เราใช้ใจเป็นสื่อกลาง ใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วที่ใจ เอาใจเป็นหลักในการบริหารจัดการ ในการสืบสานรักษาต่อยอด การสืบสานรักษาต่อยอดประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของสงกรานต์ ก็คือ เราอาจจะนึกถึงอยู่ในแง่ของ เอ่อประเพณีสงกรานต์เป็นเรื่องของการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีกตัญญูคือการรู้คุณ แล้วก็ตอบแทนคุณ เรานึกนึกถึงใครที่มีบุญคุณต่อเรา ว่าท่านได้ทำบุญคุณต่อเราท่านได้มีบุญคุณต่อเราอะไรยังไงเราก็ตอบตอบแทนคุณท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยในทางคำสอนพระพุทธศาสนานั้นก็คือการตอบแทนคุณด้วยอะไรตอบแทนคุณด้วยการบูชาผู้มีพระคุณ ตอบแทนคุณด้วยการ ยกย่องสรรเสริญผู้มีพระคุณ ตอบแทนคุณด้วยการปฏิบัติตามคำสอนโอวาทของท่านที่แนะนำให้เราหรือเอาวัดปฏิบัติข้อคิดต่างๆของท่านมา ดำเนินชีวิตมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราและสุดท้ายก็คือการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเรียกว่าทำบุญอุทิศไปให้ท่านในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ทุกๆปีเราก็ทำอย่างนั้นปีนี้ก็เหมือนกันแล้วก็นี่แหละเราทำคุณงามความดีโดยใช้เทคโนโลยีโดยใช้ ไอ ที นะอวยพรท่านหรือขอพรท่านผ่านไลน์ผ่าน video conference ผ่านเทคโนโลยีผ่าน ไอ ที ด้วยรูปแบบด้วยวิธีการต่างๆใช้ใจเป็นสื่อใจทุกอย่างสำเร็จเพราะใจเป็นที่ตั้งอันนี้คือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองที่พวกเราทั้งหลายควรที่จะรู้เท่าทันภาวะวิกฤตเหตุการณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นเช่นนี้ขอให้เราตั้งสติให้ดีอย่าประมาทในการดำเนินชีวิต แม้เราจะรู้ว่า เอ่อเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้แต่ว่าหลักนี้เป็นหลักคิดว่าเราอย่าดำเนินชีวิตด้วยความประมาท ขอให้มีสติอยู่ทุกเมื่ออย่าประมาท ไม่ประมาทคืออย่างไรการเป็นคนไม่ประมาทก็คือ อย่าออกจากบ้านอยู่ที่บ้าน หรือมีภาระจำเป็นอะไรต้องปฏิบัติตามข้อแนะนำของรัฐบาลของกระทรวงศึกษากระทรวงสาธารณสุขยกตัวอย่างเช่นต้องมีหน้ากากอนามัยสวมทุกครั้งต้องล้างมือทุกครั้งต้องล้างมือด้วยเจลทุกครั้งต้องอยู่ห่างกันสองเมตรอย่างนี้เป็นต้นเขาเรียกว่ารู้เท่าทันอย่างมีสติไม่ประมาทในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างนี้เราก็ถือว่าเราปกป้องรักษาคุ้มครองสังคมปกป้องรักษาคุ้มครองคนอื่นนั่นก็คือการดูแลตนเองให้ดีการดูแลตัวเองการรักตัวเองเท่ากับการดูแลคนอื่นและรักคนอื่นไปในตัวเพราะฉะนั้นก็ขอ เอ่อให้ท่านทั้งหลายได้ มีสติและลึกนึกถึงดังที่กล่าวมาแล้วแล้วก็ปฏิบัติตามเหมือนที่อาตมาได้กล่าวมาแล้วนั้นขออานุภาพแห่งคุณงามความดีอานุภาพของคุณพระศรีรัตนตรัย จงอำนวยพรให้ท่านทั้งหลาย ไร้โรคโศกภัยมั่งมีสีสุขอยู่เย็นเป็นสุข ภายใต้ร่มธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดกาลและนานเทอญ